สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากหายไปหลายวันนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ ไม่ค่อยสบาย พอดีขึ้นหน่อยก็รีบกลับมาทำคลิปให้ดูกันเลยค่ะ วันนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนูต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะ สดน้ำร้อนๆน่าจะมีแรงท้องดีค่ะ วัตถุดิบของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้มีกระดูกหมูล้างทำความสะอาดไว้อย่างดีค่ะ มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ผักชีฝรั่ง มะนาว ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็มีซุปก้อนค่ะ เกลือ ชูรส น้ำปลา และพริกป่นค่ะ มาทำกันเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ตั้งน้ำเปิดไฟใส่เกลือลงไปในหม้อเลยค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่กระดูกหมูที่เราล้างไว้ลงไปค่ะ การที่เราต้มกระดูกหมูก่อนนะคะ จะช่วยลดความคาวความสาบของกระดูกหมู ก่อนที่เราจะนำไปต้มเป็นซุปค่ะ เราจะต้มกระดูกหมูของเราทิ้งไว้สักสิบนาทีนะคะ เพื่อให้กระดูกหมูของเราลดความคาวความเหม็นสาบลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เราจะล้างน้ำทิ้งนะคะ ให้กระดูกหมูของเราสะอาดเลยค่ะ เวลานำไปต้มนะคะ มันจะได้ไม่มีฟองไม่มีคราบเลือดค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมทำน้ำซุปกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งหม้อเปิดไฟกันเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ตามด้วยซุปก้อนค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือตะไคร้ที่เราหั่นไว้ค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ ตามด้วยหัวข่านะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยกระดูกหมูของเราที่ล้างสะอาดค่ะ ใส่ลงไปต้มเลยนะคะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดค่ะ เราจะตุ๋นด้วยไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ ตุ๋นไปประมาณ สี่สิบถึงหนึ่ง ชั่วโมง หรือตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่าจะเปื่อยตามใจที่เราชอบเลยค่ะ ตุ๋นไปสักพักค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้วก็มาเปิดฝาหม้อดูหน่อยนะคะ ถ้ามีฟองก็ให้เราช้อนฟองออกค่ะ น้ำซุปของเราจะได้ใสๆน่าทานนะคะ เมื่อเราตุ๋นกระดูกหมูของเราเปื่อยดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมความแซ่บกันค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ชูรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ขาดไม่ได้คือพริกป่นค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบความเผ็ดแบบไหนเลยนะคะ ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ ที่หั่นไว้นะคะ จากนั้นก็จะเพิ่มมะนาวค่ะ ความเปรี้ยวนี่ก็เอาที่ชอบเลยนะคะ เราจะปรุงรสชาติให้ออกเปรี้ยว เค็ม เผ็ดค่ะ เมื่อเราปรุงรสได้ตามใจชอบแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดจานกันเลยค่ะทุกคน เราจะตักกระดูกหมูของเราใส่ภาชนะที่เราชอบนะคะ วันนี้ชอบแบบใส่ถาดจัดเต็มก็ตักไปเลยจ้า เมื่อเราตักกระดูกหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักน้ำซุปใส่ลงไปในถ้วยปรุงรสที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตักไปเลยนะคะ ร้อนๆ จากนั้นเราก็นำมาเทราดกระดูกหมูของเราค่ะ เราจะเพิ่มสีสันและความหอมด้วยผักชีฝรั่งโรยหน้าค่ะ ตามด้วยมะนาวซีกเพิ่มความจี๊ดให้กับน้ำซุปของเรานะคะ เห็นแล้วหิวข้าวเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ต้มแซ่บกระดูกหมูของเราน่ากินไหมคะ ทำง่ายๆ สบายๆ สไตล์ครัวหลังบ้าน อย่าลืมไปทำกินกันนะคะ กินข้าวกันค่ะ